สวัสดีครับผมอาจารย์นุอุบลเซอร์วิส1997 นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ UVP นะครับหรือภาษาช่างทั่วไปเรียกว่ากันแคร้งนะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับกันแคร้งของ ARB นะครับหลายๆท่านอาจจะมองว่ามันไม่ใช่อุปกรณ์จำเป็นนะครับแต่ผมบอกเลยว่าสิ่งที่ท่านคิดนั่นคือการคิดผิดนะครับสำหรับสายเที่ยวสายเดินป่านะครับเวลาคุณออกเที่ยวแคมปิ้งเดินป่าไปตามโขดหินถนนที่ไม่ใช่ถนนนะครับหรือ Offroad นะครับที่มีโขดหินอะไรต่างๆนะครับคุณไม่รู้หรอกว่าใต้ท้องรถคุณเนี่ยมีอะไรนะครับหลักๆเลยนะครับกันแคร้งเนี่ยนะครับก็คือป้องกันการกระแทกจากด้านล่างนะครับในกรณีเราปีนป่ายโขดหินนะครับตัวนี้เลยบอกว่าจำเป็นนะครับแล้วผลพลอยได้นะครับสำหรับการติดกันแคร้งเนี่ยนะครับในทางที่ท่านไปนะครับเป็น ทางที่มีร่องลึกนะครับเป็นทางโคลนอะไรพวกนี้นะครับ กันแคร้งตัวนี้สามารถเป็นสเก็ตได้นะครับก็คือไถไปเลยครับลากไถไปเลยนะครับตัวนี้ก็คือคุณสมบัติของกันแคร้งนะครับโอเคนะครับกันแคร้งของ ARB นะครับมาพูดถึงกันแคร้งของ ARB นะครับก็จะเป็นกันแคร้งนะครับที่ทำจากวัสดุเหล็กนะครับออกแบบมาเฉพาะรุ่นโดยเฉพาะนะครับตรงรุ่นเลยนะครับไม่ต้องมีการดัดแปลงเจาะรูอะไรเพิ่มเติมนะครับอุปกรณ์มีมาพร้อมครบนะครับถอดออกจับใส่นะครับ น็อตต้องหมดทุกตัวตัวนั้นแสดงว่าตรงรุ่นนะครับผมแล้วก็กันแคร้งของ ARB นะครับ ยาวไปจนถึงห้องเกียร์นะครับยาวไปจนถึงตัวเกียร์ transfer นะครับตัวนี้คือปกป้องยาวๆกันเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นตัว Toyota Fortuner นะครับโมเดลปี 2005 นะครับผมขึ้นไปนะครับผมหากท่านสนใจนะครับผลิตภัณฑ์ ARB UVP นะครับสามารถสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 062-201-5515 062-201-5515 นะครับผมศูนย์บริการรถยนต์ นะครับเปิดทำการทุกๆวันนะครับวันนี้ก็ลาแล้วครับผมสวัสดีครับ